นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
โพลีอาฟอส สี่สิบ โพลีอาฟอส สี่สิบ โพลีอาฟอส สี่สิบ คุ้มครองทุเรียนปลอดโรคได้ผลดี ใช้ป้องกันโรครากเน่า โคนเน่าในทุเรียนจากเชื้อราไฟท็อปเทอร่าอย่างมีประสิทธิภาพและได้ผล
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกฤดูกาลผลิตทุเรียนโพลีอาฟอส สี่สิบ เป็นสาร เอ็ม ดี เค พี ของแท้ ต้นตำรับจากประเทศออสเตรเลีย ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตร ใช้ได้กับทุเรียนทุกช่วง ปลอดภัยทุกเวลาอย่าลืมอย่าลืม
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
อย่าลืม ไฟท็อปมาเรียกหาโพลีอาฟอส สี่สิบ โพลีอาฟอส สี่สิบ โพลีอาฟอส สี่สิบ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด